สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ก็จะมาปลูกอ้อยเพิ่มนะครับสำหรับพื้นที่ที่จะปลูกวันนี้ก็เป็นพื้นที่ลาดเอียงนะครับลาดเอียงบริเวณ เป็นคันบ่อนะครับคันสระ ที่มีพื้นที่ว่างนะครับเนื่องจาก ปีที่แล้วเราประสบปัญหา อ้อยหมดนะครับอ้อยไม่พอขายก็เลยจะหาพื้นที่ว่างเพื่อที่จะปลูกนะครับ ใครมีพื้นที่คันบ่อก็สามารถปลูกได้เลยนะครับอย่างในคลิปนี้เดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูนะครับ เนื่องจากช่วงนี้มันเป็น ฝนตกบ่อยมากนะครับทำให้ดินชื้นมากนะครับ ถ้าเราจะปลูกอ้อยเราต้องเลือกพื้นที่ที่มันแบบว่า เป็นที่สูงๆหน่อยนะครับพื้นที่สูงๆแบบน้ำไม่ขัง ถ้าเกิดว่าหน้าแล้งเรายังให้น้ำได้นะครับ ให้น้ำรดน้ำได้อ้อยก็งามได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นพื้นที่ลุ่มแล้วระบายน้ำยากนี่ มันจะทำให้อ้อย ชะงักการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ใบเหลืองไปเลยนะครับก็เหมือนที่พื้นที่ของผมก็ ส่วนหนึ่งก็ยังประสบปัญหานี้อยู่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นคันบ่อนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นอ้อยพันธุ์เหลืองเกษตรศาสตร์60นะครับซึ่งผมได้ บ่มไว้ก็2 คืนแล้วนะครับ2 คืนก็วันนี้ก็จะมา เอาลงหลุมนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นรากขาวๆงอกออกมาแล้วนะครับ เห็นรากขาวๆงอกออกมา วันนี้ก็จะใส่เยอะหน่อยนะครับหลุมหนึ่งก็จะใส่สัก3 4 ถึง 4 ท่อนนะครับ จะวางลงไปเลยนะครับ วางลงไปแบบนี้นะครับ วางลงไปเฉยๆนะครับไม่ได้เอา อะไรไม่ได้กดลงไปให้จมนะครับวางลงไปเฉย เราก็จะใส่ไปเลยนะครับ4 ท่อน วางลงไป4 ท่อนแบบนี้เลยนะครับ4 ถึง 5 ท่อนเลยนะครับ ว่าท่อนพันเรามีเยอะนะครับก็จะจัดไปเลย5 ท่อน 6 ท่อนไปเลยนะครับสำหรับ1 หลุม ครับก็กะว่าเอาแตกกอเยอะๆเลยนะครับ นี่ครับก็จะวางไป เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการวางท่อนพันธุ์ในหลุมนะครับ ทีนี้ก็ผมจะไม่ได้เอาดินกบนะครับ เพราะว่า ถ้าเอาดินกบนี่ดินมันชื้นมากเลยครับ ดินมันเหนียว ดินเหนียวมากเลย มันจะทำให้มันไม่เกิดได้นะครับ ผมก็จะเอาฟางมากบไว้เลย ฟางมากบไว้แบบนี้นะครับ เป็นการแบบว่า ไม่ให้มันชื้นเกินไปนะครับ ถ้าเอาดินเหนียวๆมากบนี่มันมีโอกาสที่จะไม่เกิดนะครับ สังเกตจากเวลาที่เรา ตัดอ้อยนะครับอย่างผมตัดปลายอ้อยอย่างนี้ ทิ้งไว้ตามแปลงอ้อย แล้วเราเอาใบอ้อยไปถมไว้ พอ ผ่านมาสักเดือนสองเดือนนะครับ มันมีก้าอ้อยเกิดขึ้นมาเยอะแยะเลย ผมก็เลยมาใช้ทฤษฎีนี้กับการปลูกอ้อยดูนะครับ นี่ครับก็จะเอาฟางกบไปเฉยๆ เอาฟางกบไว้แบบนี้เลย เพื่อไม่ให้โดนแดดนะครับเพราะบางทีมันก็แดดเหมือนกันแต่มันแดดไม่นาน ช่วงนี้มันจะเป็นฝนแล้วก็ฟ้ามืดฟ้าครึ้มซะมากกว่า วิธีการปลูกของผมก็จะปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ตาม สถานการณ์แบบนี้ ดินไม่เคยแห้งเลยครับ ดินเปียกตลอดเวลาเลย ก็จะเอากบไว้แบบนี้เลยครับ กบไว้เฉยครับไม่ได้รดน้ำนะครับ เดี๋ยวเราอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาอัปเดตผลกันนะครับ ว่าการปลูกอ้อยแบบนี้จะเป็นยังไงนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ